ลูกศิษย์อาลัยสิ้นพระครูวิสุทธินนทคุณ หลวงปู่ทวีสุทธวังโส เจ้าอาวาสวัดไทรใหญ่ ต้นตำรับน้ำมนต์จันทร์ซ้อนจันทร์ อันโด่งดังมรณภาพสงบ สิริอายุ 86 ปี เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 67 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากศิษยานุศิษย์วัดไทรใหญ่ตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ว่าพระครูวิสุทธินนทคุณ หรือหลวงปู่ทวีสุทธวังโสอายุ 86 ปี เจ้าอาวาสวัดไทรใหญ่ตำบลไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี มรณภาพลงอย่างสงบที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า จากโรคประจำตัวติดเชื้อกระเพาะปัสสาวะ หลังจากเข้ารับการรักษาตัวมาตั้งแต่วันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมา โดยทางกลุ่มศิษยานุศิษย์และคณะกรรมการของวัดไทรใหญ่ มีกำหนดอัญเชิญสรีรสังขารพระครูวิสุทธินนทคุณ มาประกอบพิธีทางศาสนาและพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ ที่ศาลาอบรมสงฆ์วัดไทรใหญ่ตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ในวันที่ 10 ตุลาคมตั้งแต่เวลา 12 ถึง 17 นาฬิกา ซึ่งขณะนี้พระลูกวัดกรรมการวัดและศิษยานุศิษย์กำลังเร่งจัดเตรียมสถานที่ ทั้งนี้พระครูวิสุทธินนทคุณเป็นชาวอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี เกิดเมื่อปี 2481 เมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ได้รับการอุปสมบท มีพระมงคลนนเทศ หรือหลวงพ่อจะเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ จนเมื่อปี 2548 ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอไทรน้อย และในปี 2555 ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดไทรใหญ่ นอกจากนี้ในปี 2562 ยังดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี โดยพระครูวิสุทธินนทคุณถือเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ อีกรูปหนึ่งของนนทบุรีและเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับการยกย่องมีชื่อเสียง โดยเฉพาะวัตถุมงคลพระราหูที่โด่งดังไปถึงต่างแดน ทั้งประเทศจีนสิงคโปร์ไต้หวัน รวมทั้งน้ำมนต์จันทร์ซ้อนจันทร์ ซึ่งจะมีพิธีปลุกเสกเจริญพระพุทธมนต์ในวันที่พระจันทร์เต็มดวงและตรงกับวันจันทร์เท่านั้น ซึ่งในแต่ละปีจะมีไม่กี่วันหรือบางปีไม่มีเลย จนเป็นที่ต้องการของชาวอำเภอไทรน้อยและจังหวัดข้างเคียง